สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่เขียวน้อยนะครับ เพิ่นให้หมาน้องหมีนะครับ คาบเลขให้ได้เลขสี่โตนะครับ แล้วเพิ่นก็เอาเลขไปเสี่ยงนะครับ เลขลาวเพิ่นสี่โตเอาไปเสี่ยงฝันดีคือกัน ฝันแบบใดได้ตัวใดลองไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับแม่เขียวครับ
จ้า ว่านะ
สวัสดีครับหมีครับ สวัสดีครับหมีครับ
หวัดดี
หวัดดีเห็นนะ
เออ หวัดดี หวัดดี เอฟซีหวัดดีพุ่นนะ เออ ฮู้แล้ว
เออ พอดีเมื่อวานเขามาเอาเลขอัน เลขลาวแม่เขียวน้อยแล้วเนาะ เพิ่นก็ฝันดีกันเนาะ แล้วก็เลยว่ามื้อนี้มาตามไอ้น้องหมี
อย่าไหวปานนี้
น้องหมีเด้อเพิ่น
เออ ได้ยินว่าคาบเลขให้แล้ว
จ้ะ คาบให้ คาบให้ตั้งแต่เช้า
คาบตั้งแต่เช้าเนาะ เอาแม่เขียวเมื่อวานฝันเลยว่าวัน เว้าฝันวานก่อนจั่งค่อยเอาเรื่องน้องหมี
เมื่อวานนี่ฝันว่าไปหยิบจักรกับยายอิดสองคน อันนี้ก็เลยมีคนโปรยเงินลงมา โปรยลงมานั่น แต่ว่าพากันญาดได้ แม่ยายอิดนั่นได้ใบ 20 ใบหนึ่ง แม่เขียวน้อยก็ได้ใบ 20 ใบหนึ่ง บัดนี้พอเห็นใบร้อยเลยฟ้าวหยิบเอาใบร้อยมาเสี่ยงใส่กระเป๋าไว้ ย้านยายอิดเห็น ก็เลยถามกันว่า มา เฮามาเบิ่งเลขท้ายมัน เฮาถ้าเอาไปซื้อเลข ว่าซั่น ก็เลยถามยายอิด เจ้าได้ตัวใด 1220 อันฮู้แล้วเด้ เบิ่งของตะของแล้วเด้นี่ จั่งถาม เอ้า คือตัวเดียวกัน ว่าซั่น คือตัวเดียวกันกับของข่อยแท้ โอ้ย แบบนี้เฮาซื้ออย่างอันคักเลย ตัวเดียวกันทั้งสองคนปานนี้เลย ว่าจั่งซี้
อันนั้นคือของหมู่บ้านเนาะ
แม่น
คำสภาพก็เลยเสี่ยงได้ขึ้น เสี่ยงวางได้ขึ้น
คืนนี้เลยเสี่ยงว่า
แต่เขาแล้ว
เดี๋ยว
คิดว่า
ว่าสิบ่เว้าดอก
เจ้
เออ ว่าสิบ่เว้าดอก มันฝันดีแล้วนะ
อ๋อ
เสี่ยงว่าอั่น อย่าให้ลูกฝันแนวอื่นอีกเด้อ ให้ลูกนอนหลับแบบสบาย คันฝันก็ฝันนั่น
นี่อะไร
ว่า เออ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่อิหยังก็ได้ เอาแนวที่ว่าเป็นสิริมงคล เป็น คือมีแนวใดล่ะ แต่ว่าแนวใดเป็นแนวดีๆ ว่าซั่น คือแนวสิว่า
เดี๋ยวเพิ่มเรียก
ชี้ทางให้มีโชคหั้นแหม ให้ เพราะว่าลูกทุนน้อย ลูกก็บ่อยากซื้อหลายเลยว่าจั่งซี้ ก็เลยฝันว่าไปเห็นอัน ทางลงของนาคกันนะ เป็นเวิ้งบักใหญ่กลมโมงโก่งอยู่ แล้วก็เป็นน้ำวนหมุน หมุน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 อยู่หั่นล่ะ คนก็ไปหุ้มเบิ่งเต็มอยู่ มันสิเป็นสะพานเนาะ สะพาน แต่ว่ามันสิเป็นอันทะเลกว้างๆ แล้วบัดนี้ก็เป็นวงกลมๆ บักใหญ่ แล้วก็เป็นน้ำหมุนแหม เขาเจ้าว่าเป็น
ทางลง
ทางเที่ยวทางไปทางมาของนาค พญานาคว่าซั่น
ครับ
คนก็ไปยืนถ่าเบิ่ง ถ่าเบิ่งบัดนี้อั่น ก็สิว่าได้แล้ว ฝันได้แล้ว อัน มันเลยมีปลา เอ้า แม่นหยังลูก มันเลยมีปลาลอยขึ้นมาตัวหนึ่ง บัดนี้ผู้ใดก็ว่าเป็นนาค บ่แม่น บ่แม่นนาคดอกว่าซั่น เอา ผู้ใดมีบุญว่าจับขึ้นมาได้นั่นคือคนมีบุญว่าซั่น บัดนี้เอื้อยก็เลยจับเอา ก็เลยเป็นปลาทองแหม
นั่น
ปลาที่คนเลี้ยงแหมปลาทองงามๆ
เออ เออ
แหม
ตัวใหญ่บ่
ตัวบักใหญ่ส่ำประมาณตัวละโลนี่ล่ะ
ปลาทอง
ปลาทองแหม ปลางามๆ แหม คนเลยเฮ โอ้ย อันผู้นี้เป็นผู้จับได้ ผู้นี้เป็นผู้จับได้ น้ำวนบักแฮงเด้ บ่อบักใหญ่เด้
ลงไปเอาบ่
บ่ได้ลง แต่ว่าอยู่เทิงสะพานนี่
เอามือ อ๋อ มือดีจับเอาสิบ่
เออ เขาเจ้าว่าผู้ใดมีบุญนั่น ปลาตัวนั้นมันสิมาหาผู้นั้นว่าซั่น คนก็เดมือลงไปจั่งซี้ ก็เลยโดดขึ้นมาใส่มือ
เลยได้อีหลี
นั่นล่ะ
ก็เลยได้ปลาตัวนั้น
แม่น ได้อธิษฐานว่า
ก็เข้าตัวซั่น ก็ได้แล้วไหม
ได้ปลาทองเนาะ
เออ ก็ถือว่าได้แล้วเนาะ
นั่นล่ะ ก็เลยว่า เออ ฮู้แล้วล่ะว่าฝันดีมันเข้าแล้ว ก็เลย
เข้าแล้วเนาะ
ก็เลยบอกว่าบ่อัด
บ่อัด
แม่น บ่อัดนะ
แต่ว่าก็โชว์หน่อย เอาโชว์อันเลขอันแม่เขียวว่านก่อนเนาะ
นี่ล่ะ ก็เอาเลขตัวนี้ล่ะไปเสี่ยง
<coughs> เอาเลขอันนี้เพิ่นว่านนี่แหละโชว์ พอโชว์แล้วจะค่อยเบิ่งเลขน้องหมีต่อเนาะ เพราะว่าน้องหมีคาบเจ้าเช้าตัวเลย
แม่น อันนี้ตื่นเช้ามาเลยว่า
ให้น้องหมีคาบ
สิให้อันตัวเดียวกันกับแม่บ่ ก็เลยว่าขอลูกแม่ว่าแม่ขอเลขลาวพัฒนาวันจันทร์มื้อนี้แหน่ลูก ว่าซั่น มันเลยคาบลงมาให้
คาบอีหลี
สองเทื่อ แม่น
เนาะ อันนี้คือเลขกันเมื่อวานน้องแม่เขียวน้อยเนาะ เพิ่นมาเสี่ยง เสี่ยงกับฝัน แต่ไปเห็นท่าลงบ่อของเมืองพญานาคนะครับ น้ำวนนะครับ
เขาเจ้าว่าเป็นพุ้นละ ทางหนองคายทางหยังพุ้นละ มันสิมีสะพานนี่
ครับ
แล้วก็มีน้ำบักใหญ่ แต่ว่าช่วงหม่องน้ำหมุนนั่นเขาเจ้าว่าเป็นทางเที่ยวขึ้นเที่ยวลงของพญานาค
นะครับ ก็เลยได้ปลาอีหลี ในฝันได้เป็นปลาทองเนาะ
มันเลยมีปลาทองตัวหนึ่ง
เอ้า เลข
ลอยอยู่ในหั่นล่ะ
เข้าแล้วพี่น้องเนาะ เหมือนไปซ้อนรถเนาะ ก็ 78 แล้วกันด้วย
ทะเบียนเดียวกันมันเป็นเลียอยู่ <laughs> ทะเบียนเดียวกันกับอันมันคาบได้นั่น
ซ้อนรถไป เออ
มันเป็นเลียอยู่
เจ้าขออีหยังเลย ขอให้เพิ่นขอให้มาตรงนี้
ก็บอกว่า อันแม่ขอเลขลาวพัฒนามื้อนี้แน่ลูก ว่าซั่น
เอา ผู้ใดมักน้องมีต้องคอยซื้อเด้อนะครับ
คู่แรกก็เลยคาบลงมานี่สองตัวนี่
77 คู่แรกเลยเห็นบ่ ที่แรกเลยเห็นบ่เนี่ย
วันนี้ก็เลยว่าแม่ขออีกจักตัวแหน่ ตัวเดียวว่าซั่น มันก็เลยคาบลงมาอีกสองอันนี่
เป็นชุดนี้เนาะ
จ้ะ
ก็เลยได้ 77 กับ 80 เนาะ แต่ว่าบอกเขาขอลาวเนาะ
แม่น
แต่ขอไทยเว้ย
บ่ บ่ได้ขอไทยเลย ลืมข้าว บ่ได้ว่าไทย ว่านึกถึงมื้อนี้เลยว่า
เด้ เพราะว่ามื้อนั้นเราขอไทยเขาเนาะ
แต่ว่าซื้ออาจสิเป็นไทยก็ได้ เพราะว่ามันจั่งบ่ขัดกับเลข เลขแม่เขียวน้อย
จักแล้ว
เนาะ
จะขอหยังล่ะ
มันจั่ง
ว่าอาจจะเป็นบนล่างก็ได้ ก็บ่เป็นหยังดอก เฮาลาวก่อนล่ะ เพิ่นอยากซื้อนำน้องหมีก็ซื้อ เพิ่นบ่มักก็แล้วไป
แม่น เลขน้องหมีซื้อเขียนเป็นเลขไทยก็ได้
เจ้
เนาะ
จั่งแหละ
มันจั่งบ่ขัดกันกับเลขแม่มัน
เพราะว่าอัน
มันจั่งใด
จั่งแล้วเจ้า
นี่แหละเลขสองคู่
แล้วว่าจะขอตัวใดเนาะ
เออ ก็ตื่นขึ้นมาก็ว่ามื้อนี้โลดล่ะเนาะ
เจ้ ขอลาวเนาะ เอาลาวก็ลาว ว่าให้เป็นบนเป็นล่างก็ได้ดอก เนี่ยก็บ่แน่นอน เจ้าอาจจะเป็นบนเป็นล่างสิ ผู้นี้อาจจะเป็นสิก็ได้สินะ
แม่น แต่ว่าคันนั้น
น้องหมีเนาะ อ่ะ น้องหมี น้องหมี วันที่เท่าใด 29 เนาะ
29
นะครับ ก็อย่าไปคิดยากนะครับ ผู้ใดมักแม่เขียวก็แม่เขียวไปโลด
จ้ะ
ผู้ใด โอ้ย ซื้อนำน้องหมีก็ได้ มาหามาให้โชคเลย อาจจะซื้อ
จ้ะ แม่น ได้
เดี๋ยวเพิ่นขอไทยต่างหากเนาะ เพราะว่าเขาขอนะ แล้วเขาไปว่าตรงไหนมันก็สิเป็น
เออ แม่น
หันว่าแม่นนะ
ว่าอันอื่นมันสิอันนั้น
ก็บ่คือเนาะ เพราะเขาขอสั่นนะ เขาสิว่า
ขอตื่นขึ้นมาก็ว่าแม่ขอลาวพัฒนามื้อนี้แน่ลูกเอ้ย ซั่นดอก
อ่ะ เลขน้องหมีเด้อนะครับ ตัวนี้แหละนะครับ 7780 เนาะนะครับ ชุดแรกเขาจับ 77 แต่สองมันข้ามมาคือ 80 นะครับ
ขอเขาอีกตัวหนึ่งนั่นล่ะ มันยังคาบลงมาอีกสองใบ
ครับ อ๋อ ที่เราขอไปสามตัว
แม่น ว่าสิขอมันเป็นเลขสามตัว
มันตัวมาสี่
จ้ะ
ไหวก็ลาวก็แล้วเนาะ สี่ตัวเนาะ อ่ะ เราเบิ่งพี่น้องพิจารณาเด้อนะครับ มักก็ต้องซื้อนะครับ บ่มักก็ผ่าน สำหรับเลขน้องหมีเด้อนะครับ แต่ว่าแม่เขียวน้อยเขาก็ย้ำอีกทีหนึงนะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ถือว่าชัดเจนชัดแจ้งเด้อ ก็ไปเสี่ยงกับเสี่ยงดีดีพี่น้องเนาะ
นั่นแหละ
เสี่ยงก็เห็นทางลงเมืองพญานาคในฮอดป่าอีหลี คือเพิ่นอธิษฐานเนาะ
ฝันดีค่ะ
เอ้า บ่เข้างวดนี้เข้างวดใดสำหรับเลขลาวแม่เขียวน้อย เพิ่นมักนำน้องหมีก็ต้องซื้อเด้อนะครับ ให้โชคให้มัน อ่ะ โชคแม่เขียวน้อยเทื่อนึงนะแม่ตุ้ยเฮา
เอฟซีมีโชคมีชัยใน
ครับ อ้าว ให้รวยใส่ปีใหม่นะครับ รวยรวยใส่ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซื้อตัวใดก็ขอให้ถืก
ให้ได้มีความสุขเนาะ สวดมนต์ข้ามปีแบบมีความสุข
ครับ สาธุ สาธุนะครับ รวยๆ ยกช่องนะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องติดตามตลอดเด้อนะครับ สุขโชคดีปีใหม่นะครับ ไทยเดินทางกลับมากับปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
มาฮอดก็ได้เงินหมื่นนะ กลับไปได้เงินแสนเงินล้านเด้อนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมหมอรวยกับแม่เขียวน้อยแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อนะครับ ปีใหม่สงกรานต์ผู้ใดโชคหมานก็คิดฮอดหมอรวยให้เด้อ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ